สวัสดีครับวันนี้นะครับร้านเวียงทองค้าไม้นะครับเราจะพามาดูประตูหน้าบ้านนะครับเป็น กระจกนิรภัยนะครับบานนี้ ความกว้าง เมตรหกนะครับเมตรหกสองร้อยด้านข้างบานเฟียงกว้างสี่สิบคูณสองร้อยนะครับ ช่องแสงด้านบน ด้านซ้ายขวาเนี่ย ขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับช่องแสงตรงกลางสี่สิบคูณร้อยหกสิบนะครับ บานนี้เป็นเป็นประตูแกะสลักมุมนะครับปีกนก นะครับ เราจะมีแกะสลักด้านบนซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างเราจะแกะสอง ส่วนกระจกนะครับกระจกเราจะใช้เป็นกระจกสเตนกลาสนะครับซึ่งมันจะมีความแข็งแรงกว่ากระจกธรรมดานะครับห้าเท่าแล้วก็สามารถที่จะเก็บเสียงได้นะครับความแข็งแรงก็ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับอันนี้สเตนกลาสนะครับจะมีทองเหลืองนะครับอยู่ด้านในแล้วก็ใช้การรีดลมออกเพื่อให้ เพื่อให้ด้านในไม่มีโอกาสนะครับทำให้มัน แข็งแรงกว่ากระจกธรรมดานะครับ ส่วนบานนี้จะเป็น ด้านหน้าเปิดออกนะครับ อันนี้เราขึ้นโครงพร้อมวงกบไว้แล้วเป็นตัวอย่างโชว์ให้ลูกค้า ใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะครับไว้ให้ด้านล่างสามารถโทรมาสอบถามได้ร้านเราอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับอันนี้เป็นสาขาสองนะครับของร้านเวียงทองเฟอร์นิเจอร์นะครับ สามารถเข้ามาแวะชมได้นะครับเราก็ยังมีประตูหน้าต่าง ไม้พื้น เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เป็นไม้สักนะครับลองแวะเข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับเราอยู่เส้นซูเปอร์ไฮเวย์ถ้ามาถ้ามาจากทางโกลบอลนะครับมากลับรถหน้าแมคโครร้านเราอยู่ซ้ายมือนะครับผม ประตูหน้าบ้านนะครับชุดกระจกนิรภัยนี้นะครับเราเปิดราคาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าเราลดให้ทันทีนะครับเหลือ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับอันนี้เป็นราคาไม่รวมภาษีและไม่รวมส่งนะครับแต่ว่า เราเราสามารถส่งให้ภายในประเทศได้นะครับไม่เกินสามวันนะครับโดยขนส่งเอกชนถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมท่านใดที่อยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับทักมาถามได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ Facebook อ่า YouTube Instagram ให้นะครับแล้วก็ สามารถทักมาได้นะครับเดี๋ยวเรา ก็ <coughs> จะส่งรูปให้ท่านดูนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม